สวัสดีนะคะ บีบี้จะพาไปเที่ยวกันที่วัดราชนัดดารามราชวรมหาวิหารกันนะคะ ก็ไปกันที่ Loha Prasat กันนะคะ ตรงนี้เราอยู่กันที่แยกผ่านฟ้านะคะ คลิปที่แล้วบีบี้ก็พาไปนางเลิ้งนะคะ ก็มาถึงแยกผ่านฟ้าหน้า พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระปกเกล้ากันเนาะ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลของสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะ ป่ะเดินกันไปต่อ ป่ะเดินต่อค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นป้อมมหาการนะคะ ข้างหน้านี้เลย วัดสะเกตนะคะ เป็นวัดภูเขาทองเหมือนเห็นคนขึ้นไปด้านบนอยู่นะ คะ เป็นวัดสะเกตบีบี้เคยพาเพื่อนๆมาแล้ว ข้างล่างนี้ก็จะเป็นริมคลองประดุงกรุงเกษมค่ะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ไปเดินต่อ ป้อมมหาการ เพื่อที่จะไป วัดราชนัดดาบีบี้เคยพาเพื่อนๆมาที่วัดราชนัดดากันแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันไปหากินแมคโดนัลด์ด้วยดีกว่านะ อันนี้เป็นป้อมมหาการเป็นข้อมูลนะคะ เผื่อมีเพื่อนๆอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วย ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าที่วัดราชนัดดารามเลย ป่ะ เข้าไปกราบไหว้ ป่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย บีบี้อยากจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังนะก่อนที่บีบี้จะมาตรงเนี้ย บีบี้เหมือนเจอ อะไรสักอย่างหนึ่งอะก่อนเดินทางมา บีบี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าในทุกวันนี้ คือธุรกิจความเชื่อบีบี้ไม่อยากจะพูดอะไรมากเนาะคนเราจะเชื่ออะไรก็เชื่อได้ แต่เราต้องมีสติแล้วก็ปัญญา บีบี้เชื่อแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่รู้อ่ะบีบี้ไม่อยากจะพูดกล่าวหาว่าเขาคือมิจฉาชีพนะแต่เขาเหมือนมาพูดแบบเอาความเชื่อเอาอะไรมาเสนอบีบี้อ่ะแล้วบีบี้ก็บอกว่าอ๋อไม่สนใจค่ะขอโทษด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการสวดมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ นี่ก็คือ Loha Prasat ของวัดราชนัดดาค่ะ อันนี้วัดราชนัดดาราม10พระอารามหลวง อาราม10อาราม10วัดนะ ตามนี้ตอนที่บีบี้ไปวัดโพก็เจอ อันนี้ก็คือประวัติวัดราชนัดดาราม อันนี้ก็คือ Loha Prasat ค่ะ วัดนี้ก็เป็นวัดของการท่องเที่ยวนะคะเปิดให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ทุกคนมาเที่ยวกันมาไหว้พระนะ นี่ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็มาปะเข้าไปด้านในกัน
ข้างในนี้เราก็เดินเข้ามาสู่ในตัวของพระอุโบสถของวัดราชนัดดารามนะคะ วัดราชนัดดารามเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหาการติดกับลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ซึ่งเป็น พระพารับแขกเมืองตรงเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศใกล้กับวัดเทพธิดาราม วัดนี้นะคะก็ขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2492 ซึ่งภายในวัดนะคะก็จะมี Loha Prasat ซึ่งเป็น Loha Prasat แห่งเดียวในประเทศไทยและแห่งเดียวในโลกข้างหน้านี้ก็เป็น Loha Prasat แล้วเดี๋ยวบีบี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปในสู่ของตัว Loha Prasat กันด้วยนะคะ วัดราชนัดดารามเนี่ยเขาสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ.
อันนี้ก็คือคาถานะคะ
2389 ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระพุทธเศรษ ทุ
บนสวนผลไม้เก่าที่มีเนื้อที่ประมาณ
สามะมุนีนะคะ
25 ไร่นะคะ
โอเคก็ออกมาที่พระอุโบสถ
ซึ่งพระราชทานให้แก่พระราชนัดดาหรือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า
ป่ะเดี๋ยวเราไปที่
หญิงโสมนัสวัฒนาวดีนะคะหรือพระองค์โสมใช่ไหมคะประมาณนี้อ่ะที่นี่ก็คือ
Loha Prasat กัน
Loha Prasat นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเข้ากันไปด้านใน Loha Prasat กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
Loha Prasat นะคะ
ประมาณนี้นี่เวลาเปิดปิดค่ะ
เปิดนะคะ9 โมงถึง5 โมงเย็นทุกวันนะคะประมาณนี้ นี้เราก็เห็น เจดีย์ภูเขาทองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปด้านใน Loha Prasat กัน เดินรอบๆด้านล่างเนี่ยแหละ ของภายใน Loha Prasat ของวัดราชนัดดาราม บีบี้อ่ะไม่เคยได้เข้ามาที่นี่ก็เลยแบบ อยากจะเข้ามาแต่วันหลังขึ้นไปชั้น2ป่ะเฮ้ย ป่ะ เห็นเจดีย์วัดภูเขาทองพอดี นี่นะคะเราก็เดินกันออกมานะคะเดี๋ยวพี่ๆจะพาเดินไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันเลย นะคะบางลำพูตรงไปสวนอัมพรขวาสมเด็จพระปิ่นเกล้าซ้าย ไปเรื่อยๆ อันนี้คือกลางเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราไปกลางเปลี่ยนกัน โอ้โห เจ้าบุ๊ท น้องเหมียว โอ้โหอยู่ตรงนี้เต็มเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> อันนี้ทอม บุช ขอโทษค่ะ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็มีเชิญบูชาเหรียญเจ้าสัว แล้วก็จะมีน้องแมวอยู่ตรงนี้นะคะ ไปแล้วนะเธอ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปละ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีแมว เนี่ย ตรงนี้ก็มีแมว ป่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะสำหรับวัดราชนัดดารามนะคะ วันที่บีบี้มาก็ตรงกับวันที่ เสด็จมาก็คือพระเทพนะคะ แต่เราไม่ได้เจอเนาะไม่ได้เห็นท่าน เพราะว่า <laughs> เขาคงไม่ให้ <laughs> เราเข้าไป เพราะว่า บีบี้ก็ได้เดินแต่ชั้นล่างของ Loha Prasat เดี๋ยววันอื่นมาใหม่นะคะ ได้แต่เดินแต่ชั้นล่างได้ แต่ห้ามเดินชั้นสอง ก็เข้าใจเขานะคะ อันนี้ห้ามขึ้นเนาะ สวยงามเหมือนกันนะคะ วัดนี้ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็น ป้อมมหาการ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปปิดคลิปกันตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เป็นราชดำเนินนะคะ การจราจร อ๋อ อันนี้ก็เป็น แผนผังกรุงรัตนโกสินทร์ว่าเราจะต้องเดินเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นตอนนี้บีบี้อยู่ที่วัดราชนัดดารามใช่ไหม วัดราชนัดดาราม เนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ เมื่อกี้เดินมาตรงเนี้ย นั่นแหละ เดี๋ยวเรากำลังไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คลิปก่อนนู้นเราไปวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังกันมา เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะโอเคประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ถนนราชดำเนินกลางนะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดินต่อ บีบีชอบแมวมาก เห็นแมวไม่ได้เลยอ่ะเมียวอ่ะ อันนี้เป็นนิทัศน์ รัตนโกสินทร์ ชมฟรี ใส่15ก็ผ่านนะคะ สำหรับนิทัศน์รัตนโกสินทร์บีบี้เคยมานะคะ บี้เคยมาเที่ยวที่นี่นานแล้วหลายปีแล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะปี58เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ยังมาได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังเขาปิดแล้ว70 บาทถ้าเป็นวันธรรมดา70 บาทเขาปิดทุกวันจันทร์นะ อันนี้ ป้ายรถเมล์นะคะตามนี้นะเพื่อนๆอยู่หน้านิทัศน์รัตนโกสินทร์ บีบี้มาตรงกับวันเด็กนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เคยมาที่นี่แล้วนะคะนิทัศน์รัตนโกสินทร์ก็ถือว่าดีนะเขาเล่าเรื่องราวได้ดีนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาวันอื่นนะคะวันอื่นมาได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะเราเปลี่ยนแผนได้ ป่าเดินต่อ อันนี้ป้าย ข้างหน้านั้นก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะไป แล้วเราก็เดินกันไป นี่ก็มีพวกร้านอาหารเหมือนกัน ตรงนี้เดินมาอีกนิดนึงก็เป็นหอศิลป์ร่วมสมัยแล้ว ราชดำเนิน Contemporary Art Center นะคะตรงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราใกล้จะปิดคลิปกันณตรงนี้แล้วนะคะ ก็ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับ คลิปของวัดราชนัดดารามนะคะก็ อย่าลืมรับชมกันนะคะเดี๋ยวพี่จะไปเที่ยวกันต่อที่ หอศิลป์ร่วมสมัยนะคะซึ่งเราเดินผ่านมาเมื่อกี้น่าสนใจมากและเข้าชมฟรีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ปิดกันตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้า